อ่ะสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับ
ครับผมและผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ มือสไลด์หนอน
พูดติดๆเป็นเหี้ยอะไร ฮะ
<laughs> ลมมันหนาว
มีอะไรในใจป่ะ
ลมมันหนาว หนาว
เดี๋ยวกูจี้อีกเดี๋ยวก่อน
อากาศหนาวเนี่ย
เดี๋ยวกูจี้อีก
<laughs> จี้อะไร
ไปวันนั้นพัทยาเป็นไง
อ่ะ
หนวดยาวป่ะ
<laughs> หนวดยาว
เอ้าวันนี้ รีวิว รถเข้าใหม่หกคัน
ครับผม อืม
นะที่อยู่ข้างหน้าวันนี้เขาเรียกว่าซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นนะ
ครับ
ไล่กันที่คันแรกโอ้โหคันนี้เป็นรถที่ผมชอบมาก
อ่ะ
นะสามสูบเสียงเครื่องเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ถ้าได้ท่อลั่นๆสักใบนี่จบเลย
ใช่ ครับ
ตัวนี้ตัวท็อปนะ
ตัวท็อปตัวท็อป
Benelli Tornado tnt แปดเก้าเก้า ปี สองพันสิบสี่ สีส้มดำ
ครับ
ประกอบอิตาลีนะครับ ไม่ใช่ประกอบไม่ได้ประกอบไทยประกอบอินโดอินเดียประกอบจีนไม่ใช่นะ
ตัวนี้ประกอบอิตาลี ใช่
นี่ประกอบอิตาลีรถอิตาลีแท้ๆนะ
ครับอันนี้อิตาลีแท้ๆเลย
ไมล์ สองพัน โล สภาพนี่เขาเรียกว่านางฟ้าอุปกรณ์เดิมครบ
ครบหมด
นะ ของแต่งจากโรงงานบังโคลนหน้าเพียวคาร์บอน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ปั๊มบนนี่เบอร์สิบเก้าใหญ่ๆนะ
จัดหนัก
ท่อ สามสูบนะ
ๆไง
สามสูบคอใหญ่ๆออกมาปลายแฟ้มมาออกตูด
แป๊บแป๊บ ออกนี่ออกตูดเลย
มาออกตูดครับทะเบียนแปดเก้าเก้าตรงรุ่น ยางใหม่
อือหือดูเลย
เบาะสวย สีสวย นะ
อ่ะดูใหม่ดิดูใหม่ว้าวว้าว
โถ ไม่อยากจะพูด
เขาเรียกว่ารถแลแล้ว ปึ๊บ
สองพัน คุณดูดีมันจะมีจุดทศนิยมไม่ใช่สองหมื่นนะ
อ่า อ่า
สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด กิโล
จุดหก
นะ และรถไม่ชนไม่ล้มมีตำหนิแค่นี้
ครับ
มีนิดเดียวมีแค่นี้
อันนี้
เข็นโดนราวผ้า
อ่า
มีแค่นี้นะจุดเดียวนะเราก็เลยไม่อยากเก็บสี
ครับ
อยากจะให้เป็นสีเดิมๆบางๆไว้หม้อน้ำสองฝั่งสวย
อืม
นะตัวนี้ก็ของแต่งโรงงาน
ครับ
นะเป็นครอบคาร์บอนเรียบร้อยโซ่สเตอร์ใช้ได้ นะโอ้โห
นี่
ภาพนางฟ้าจริงว่ะกำคลัตช์ดิ เฮ้ย
เสียง
ดูเสียงเครื่องซะก่อน
เสียงเอกลักษณ์เสียงเอกลักษณ์
โอ้โห
เร้าใจเหมือนกัน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ครับ
หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหมันถูกไปปะวะ
เออ โอ้โหแปดเก้าเก้าเนี่ย
ถูกไปป่ะ รอบที่แล้วเราเคยขายคันขาวจำได้ป่ะ
อ่ะ
ตัวคลัตช์แห้งอ่ะ
เออ
โอ้โหตลาดแตกแย่งกันซื้อชิบหาย
<laughs> แย่งกันซื้อมา
อ่ะเจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
สภาพนางฟ้าอีกแล้ว
ครับผม
นะ คันต่อไป Kawasaki Z เก้าร้อย เอ บี เอส ปี สองพันสิบแปด เจ้าของมือเดียว
มือเดียวครับ
นะปิดไฟแนนซ์วันนี้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
คอท่อใสๆกาดว่าน้ำมีชิวหน้าแต่งมีกระจกปลายแฮนด์มี
ครับ
กันสะบัด วาย เอส เอส นะตัวท็อปมี
ครับตัวท็อป
กันล้มนะไม่ใช่กันล้ม
เบาะแต่งแล้ว
crash bar
ครับ
นะ slip-on สองจุดห้า นิ้วนะปาก ซี เอ็น ซี ยางใหม่ท้ายสั้นแมส เบาะแต่ง
ครับ
โซ่สเตอร์ใหม่ Spool ยกหลังมี
ไง
โอ้โห
ครบหมดแล้ว
นะกุญแจสองดอกด้วย ไมล์คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บปึ๊บ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล
ครับ
ฟังเสียงฮะ
เป็นไง โอ้โห พระเจ้าจอร์จ โอ้โห
สองแสนเก้าพัน บาท
สองแสนเก้าพันบาท
ปี สิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้
ใช่
นะต่อไป Z แปดร้อย ปี สิบหก
อืม
สีดำ ฝาดำ slipper clutch มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่ง slip-on ปลายท่อ
ครับ
Akrapovic สติ๊กเกอร์หายไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
นะ
ไง
ไฟหน้านี่ wrap โคมด้วยสีรุ้ง แฮนด์แต่ง ครอบเบ้ากุญแจคาร์บอน
ครับ
ครอบท้าย คาร์บอน
ลงมายัน undertail เลย
โห undertail ก็ยังคาร์บอนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ undertail ล่างเนี่ยเห็นไหม
โห undertail คาร์บอนด้วย
เห็นไหม
นะทะเบียนยัดซุ้มยางล็อตโซ่สอง
ครับ
นะ สภาพกิ๊บๆแบบนี้
อืม
มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โล โอ้โหเป็นไงนก
ใหม่กิ๊บ
โซ่สเตอร์ได้เรื่อง
ไงดู
นะ ไอ้นี่ เห็นท่อเสียงดังแปลกๆมันมี cat นะ cat มันดังอยู่ข้างใน
อ่ะ มี cat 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 อยู่ข้างใน มี cat มี cat ไหมเดี๋ยวเราเอาออกให้
พอ
เดี๋ยวออกให้
เอาแคทออกไปเลย
อืม
เรามันสายลั่นอยู่แล้วหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
และ Z แปดร้อย สีขาวปี สองพันสิบสี่ มาพร้อมอะไรบ้าง
อืม โอ้โหดูเป็นไง
ท่อฟูไทเทเนียม
อ่า
ยันปลายไทเทเนียมยันปลาย
ยันไป
ยางรถโซ่ สีล้อเป็นสีน้ำเงินแต่มีรอยหินกระเด็นใส่บ้างนิดหน่อย
ครับ
นะอย่าไปซีเรียสกันครับเพื่อนๆเราขับรถไม่ได้ขับล้อ
อืม
นะ ทะเบียนแปะซุ้มตาแมวมีแล้วโซ่สเตอร์ใหม่สปูลยกหลังมีกระล้มเครื่องมี นะ
นะ
สีถังเดิมโรงงาน
ครับ
ปั๊มบนแบมโบ้ ปึ๊บ อ่าหน้าจอกลับสีด้วย นะปกติจะเป็นสีขาวตัวหนังสือสีดำ
ใช่
นี่หน้าจอสีดำตัวหนังสือสีขาวกลับสีมาไมล์สองหมื่นสองพันโล
กลับกลับกลับ
อ่า ถ้าท่อฟูนี่ลั่นแน่นอน
อย่างลั่น อย่างลั่น
โอ้โหอย่างกับรถแข่งนะ
โคตรลั่นเลย
เสียงอย่างกับรถแข่งดับเลย
ลั่นมาก
ดับเครื่อง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
คู่นี้นี่ราคาโจร
ครับผม
อาร์ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปีสองพันสิบสี่ Tricolor ชิวหน้าแต่งมี ปลอกแฮนด์แต่งกระจกมี
ครับ
balance โช้คหน้ามี นะครอบเครื่องสีแดงนะจุกครอบเฟรมมีท่อฟู
ท่อ ครับ
ท่อฟูปลายอะไรไม่รู้ นะ
ไปออกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ไอ้ปลายสามเหลี่ยมไม่เคยใส่ Z แปดร้อยจำได้ปะ
เออใช่ใช่ใช่ใส่ Z แปดร้อยเนี่ย
ท่อในตำนาน
อืม แต่มันลั่นนะเสียงมันเพราะนะ
ยาง ยางกึ่ง slick
ครับ
โซ่สเตอร์ใช้ได้ อ่า ถังเดิมถังเดิม ไม้สองหมื่นแฮนด์สีแดง
โอ้ท่อเสียงมันเพราะนะ
โอ้ย เสียงได้เรื่องเลยเสียงโหดเลย
เออเสียงเพราะมาก โอ้เสียงมันเพราะ
ดับเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันบาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท สี
ถูกๆไป
ไตร
เอาคันนี้ออกมา
อ่ะ
เธอวางข้างหน้าหน่อย
นี้
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟปีสองพันสิบห้าสีแดง
โอ้โหนาง นางฟ้า อันนี้
สภาพนี้เรียกว่านางฟ้า ชิวหน้าแต่งมีแล้วครอบโช้คหน้าบังโคลนหน้าคาร์บอน
ครับ
นะสีแดงสด ครอบเครื่องคาร์บอนกันล้มมีแล้วเกียร์โยงมีแล้ว นะท่อแต่งมีแล้วเสียงนุ่มๆยางใช้ได้ มือจับคาร์บอนเบาะแต่งครอบถังคาร์บอน
ครับ
กันสะบัด วาย เอส เอส
อืม
นะ
ไง
เขาเรียกว่าอะไร Spoon มีแล้ว
ครับ
ฝั่งนี้ครอบเครื่องเกียร์โยงโอ้โหรถสวยสวยจบคันนี้
ใช่
นะตัวปรับโช้คแต่งมีแล้วเรียบร้อย นะไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นโล นะ ครอบปั๊มบนแม็กเทค อ่ามือคลัตช์แต่งแล้ว
มือคลัตช์แต่งแล้ว มือคลัตช์มือเบรกแต่งหมด
เสียงนุ่มๆ Hello my friend
ครับผม
สวัสดีครับ โอเคพอ
ฝรั่งบอก my friend
สุดยอดนะ
ฮะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ขอย้ำอีกครั้งนะเครดิตดีนะ
ครับ
ที่อยู่ข้างหน้าหกคันนี้ฟรีดาวน์ทุกคันย้ำนะว่าเครดิตดีเครดิตดีนี่คืออะไรอธิบายให้ฟังก่อนนะท้ายคลิป
ฟรีดาว ใช่ อ่ะ
อายุงานเกินหนึ่งปี
ครับ
เงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นะอันนี้ถือว่าโอเคละ
โอเค
ถ้ามีเครดิตผ่อนอะไรมาก่อน
อ่า
ผ่อนอะไรมาก่อนในที่นี้หมายถึงว่าบัตรเครดิตมีไหม
บัตรเครดิต
บ้านมีหรือเปล่า
ผ่อนรถอะไรเงี้ย
ผ่อนรถมาไหม อ่าถ้ามีประวัติหรือเครดิตสินเชื่อพวกนี้เขาเรียกว่าประวัติดีฟรีดาวน์ทุกคัน
ครับ
นะฮะ นะทางร้านมีโปรโมชั่นซับดาวน์ให้อยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่มีซับดาวอยู่แล้วทุกคัน
นะเป็นบางคัน นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
โอเควันนี้ไปก่อนพร้อมกับรถหกคันสวยๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้ฟังสวัสดีครับ ไปล่ะ
ไปเลย <laughs> ไป
ไปล่ะ